สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆ นะคะ วันนี้ยายไลพาเข้าไร่ค่ะ พามาดูความสวย ให้ดูรอบๆ นะคะ อากาศดีดีตอนเช้านะคะ ยายไลพาเข้าไร่ กิจกรรมยายไลคือวันนี้มาต่อท่อค่ะ ต่อท่อเดิน ต่อท่อแล้วค่ะ เมื่อวานตอนเย็นค่ะ แต่วันนี้จะเดินสายน้ำหยดนะคะ วันนี้จะเดินสายน้ำหยดค่ะ พามาดูป่าข้าว ข้าวโพดค่ะ ไร่ข้างกันนะคะ เขาปลูกข้าวค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูกอข้าวเขาสิคะ ข้าวโพดค่ะ เขาจะปลูกข้าวโพดแซม เพราะว่าแถวข้าวมันห่างนะคะ นี่ แล้วมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ ค่ะ สวยงามและดีมากเลยค่ะ ยายไลก็จะชอบมากค่ะ พอเราเข้ามาในไร่ โอ้โห เห็นอยู่ประจำค่ะ แต่แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ สภาพอากาศ หรือว่าธรรมชาติ วันนี้ชอบมาก อากาศดี ตอนนี้ยายไลกำลังเดินจะไปตอกหลักค่ะ ตอกหลักท่อเมนที่เรา นี่สายน้ำหยดนะคะ แล้วก็เดินมาข้างๆ ไร่ป่าข้าวเขาค่ะ ก็เลยจัดสักหน่อย เอาความสวยงาม เอาธรรมชาติมาฝากค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ดูกอข้าวเขาสิคะ กอสวยงามมากค่ะ ต้นกอ หอมนะคะ เป็นข้าวพันธุ์มะลิดอยค่ะ แค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ เช้าๆ ได้กลิ่นข้าวมะลินะคะ กลิ่นหอมข้าว ชื่อพันธุ์ข้าวมะลิดอย เราก็จะมาดู เดี๋ยวตอนเดินสายน้ำหยด ยายไลจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ มาจ้า วันนั้นผลงาน วันนี้คุณย่ามาเดินสายน้ำหยดค่ะ จะหยอดข้าวโพดนะคะ ช่วงนี้ก็คงจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าจะหยอดข้าวโพดค่ะ เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ